ทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย น้ำมันละมันก็เอาไปแก๊สธรรมชาติมันก็เอาไปแปลกจริงประเทศไทยต้องใช้น้ำมันแพง อุ้ยอ่ะมาฟังเลยครับทุนผูกขาดศักดินาเหนือรัฐครับ เนี่ยคือรากเหง้าของปัญหา ทุนผูกขาดศักดินา รัฐ รากเหง้าเด่นชัดปัญหาสังคมไทยนะ ขูดเลือดชาวนาชาวไร่ กดขี่รีดไถ ชนชั้นแรงงาน ทำลายกลุ่มทุนเสรีใส่ร้ายป้ายสีอย่างอันธพาล ปกปิดธุรกิจพลังงานโกงเมืองกินบ้านรู้เช่นเห็นชาติ สร้างภาพให้คนงมงายบิดเบือนใส่ร้ายแนวคิดวิทยา ครอบงำบังคับคนเป็นทาส
สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วัน ที่ 8 นะครับพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2565 นะครับ
วิบัติทุกอย่าง
เมื่อ 84 ปีที่แล้ว
สายลม
ญี่ปุ่นบุกไทยนะครับสงครามโลกครั้งที่ 2 สวัสดีคุณมูมี่ สวัสดีคุณยิทธพรชัยเข้ามาแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงข่าวแรงทวิตเตอร์เรื่องค่าแรง600บาทครับ โอ้โหทำไมดีดดิ้นกันจังเลย600บาทเนี่ย เมื่อ ถ้าปี 2570 ค่าแรงมันควรจะ1,000พลเอกประยุทธ์บอก600โอ้โห จริงๆมันทำได้เลยครับ
สร้าง
ยามยัง500อ่ะเดี๋ยวนี้
งมงายบิดเบือนใจร้ายแนวคิดวิทยาศาสตร์ครอบงำบังคับคนเป็นทาสศักดินาผูกขาดชนชาติก็โกย
ทุนผูกขาดศักดินาเนื้อรัฐ
สร้างความวิบัติและทุกข์ยาก
วิบัติ ทุกยากหิวโหย
สายลมปฏิ วัดพันโดยเลิก
คนไทยจะได้ดีนี่โอ้โหดีดดิ้นกันทั้งนั้นเลยนะ
เลิกสู้
600 บาท เขาวางวิสัยทัศน์ไว้วันนี้เรามาดูกันครับว่าในโลกทวิตเตอร์เป็นยังไงนะครับ ขอบคุณวงไฟเย็นครับขอบคุณวงไฟเย็นนะครับขอบคุณวงไฟเย็นครับ โหแฟนรายการครับมันต้อง record ไว้หน่อย ถ้ามึงเป็นนายกทำไม่ได้ออกไปเลยครับประยุทธ์จันทร์โอชาขอบอกเลยนะครับ ถ้าทำให้คนไทยมีชีวิตดีได้ออกไปเลยออกไปเลย
ทำไม่ได้ออกไปเลยครับประยุทธ์จันทร์โอชาขอบอกเลยนะครับ
ออกไปเลยครับออกไปเลยครับออกไปเลยออกไปเลย
ถ้าจะทำให้
ออกไปเลยนะครับ ออกไปเลยรีบๆเลย เดี๋ยวเรามาดูใน Twitter กันครับ ดูใน Twitter กันแป๊บนะครับแฟนรายการ เดี๋ยวนะครับ โอเคอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับข่าวแรง Twitter ครับ ต้องบันทึกไว้หน่อย จริงๆขึ้นอันดับเลยนะครับขึ้นอันดับเลย ค่าแรง600 บาทเมื่อวาน ทาง <coughs> คุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็ได้ออกมา ตอบโต้ประยุทธ์อะประยุทธ์บอก600 600บอกทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะจะเอาเงินมาจากไหน นี่ฮะ มีคนบอกว่าโอ้โหจะขึ้นค่าแรงประยุทธ์รีบถามว่าผู้ประกอบการจะรับไหวไหมแต่ครั้งนี้สินค้าขึ้น ค่าครองชีพขึ้นประยุทธ์ไม่ถามฝั่งประชาชนเลยว่าขึ้น ราคาสินค้าจะรับไหวนะ ไม่รอดหรอกครับพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่ อันนี้ก็ระดับ 50,000 รีทวีตนะครับ คุณพีทแล้วกันนะ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับค่าแรงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 คุณสามารถเลือกรับเงินเรทได้ตอนเซ็นสัญญา เข้าทำงาน แจ้งอาว่าความประสงค์รับเงินเดือนเรทเดิมนะครับ สิงคโปร์ค่าแรงอ่ะมาดู สิงคโปร์ค่าแรง 1,423 ทำได้เกาหลีใต้ค่าแรงวันละ 2,176 บาทนะครับ สวัสดีคุณกิตติครับญี่ปุ่นได้ค่าแรงวันละ 1,800 ไต้หวันวันละ 1,300 ไทยเสนอ500คนไทยเซขายฝัน ก็นี่ไง คนมันถึงแห่ไปอยู่เมืองนอกกันหมดอ่ะ ไหนว่าเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมไงฮะ ทรัพย์จากผืนดิน สินจากทวี มีสิทธิเสรีสันติขอโกหกทั้งเพครับแฟนรายการผมบอกให้เลยนะ เนี่ยดูสิ มันต้องวันละพันแล้วครับมันถึงจะอยู่ได้ มันถึงจะอยู่ได้ เราไปดูกันนะครับมาดูแบบพีคๆมาดูแบบพีคๆ Shut up ครับ Shut up เปิดค่าแรงขั้นต่ำ10ชาติอาเซียนเทียบเวลาทำงาน8ชั่วโมง แต่ละชาติค่าจ้างเท่ากับประเทศไทยค่าใช้จ่ายสูงเวียดนามกัมพูชาลาวเวียดนาม เป็นรายการเชื่อไหม ผมมีเพื่อนไป มาเลเซีย แล้วผมก็ เห็นราคา ค่าอาหารที่เขาไปเที่ยวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันถูกกว่าประเทศไทยด้วยนะ แล้วบางทีเรามาดูเอ๊ะทำไมประเทศไทยบ้านเรามัน อาหารการกินไหนว่าเป็นครัวของโลกทำไมมันแพงวะ เนี่ยบรูไนเนี่ยครับเนี่ยไซส์331 บาทมันจะอยู่ได้ยังไง คือมันเป็นรัฐข้าราชการน่ะเนาะแฟนรายการมัน คือคนเป็นข้าราชการมันได้ fixed income อยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันได้อยู่แล้วอ่ะ ยังไงมันก็ได้ แต่พี่น้องประชาชนน่ะทำรัฐสวัสดิการน่ะ ทำไมไม่สามารถทำให้คนไทยกินดีอยู่ดีได้อ่ะ เมื่อวานผมก็ได้ฟังแถลงข่าวเหมือนกันนะครับ อันนี้คุณชยาภาสินธุภัยบอกต้องเป็นทุนนิยมที่หัวใจแรงงานต้องปรับขึ้นค่าแรงเมื่อ ปรับเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้ยังไม่ได้คิดเพราะเศรษฐกิจไม่ดีแต่ถ้าเศรษฐกิจทุกอย่างเป็นไปตามระบบกลไก ลองให้ประยุทธ์มันใช้ดีกว่า ลองให้รัฐบาลชุดนี้มันใช้ลองให้คนที่ออกมา ต่อต้านอ่ะมึงลองใช้ดูสิมึงลองใช้ดูวันละ300มึงลองใช้ดู มึงลองใช้ดู มึงลองใช้ชีวิตอย่างนั้นดู มึงดูสิว่ามึงจะอยู่ได้หรือเปล่า <laughs> กูก็อยากเห็นเหมือนกันวันนี้ของขึ้น มึงลองใช้ชีวิตอย่างนั้นดูแล้วกัน อันนี้ยุทธพงษ์จรัสเสถียร ค่าแรงวันละ600ค่าแรงวันละ600เดี๋ยวนะครับแป๊บฮะ โอ้โหมันไม่น่าเชื่อครับแฟนรายการ ค่าแรงวันละ600 600เนี่ยผมว่ายังถูกไป ผมว่าต้องค่าแรงวันละพันถึงจะอยู่ได้600นี่ปากเดียวนะแฟนรายการ ปากเดียวนี่ยังอยู่ไม่ได้นะครับแล้วคนหนึ่งมีครอบครัวอะไรข้างหลังเต็มไปหมดหนึ่งคนนี่ดูแลไม่รู้กี่ชีวิตนะ ความเป็นคนไทยเนี่ย อยากให้มันลองใช้ดูครับ นายจ้างคนไหนทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำงานให้มันครับเรามีสิทธิ์เลือกนายจ้างได้ ไอ้นายจ้างคนไหนมันออกมาพูดออกมาโต้กากบาทไม่ต้องไปทำงานกับมัน หรือคนที่เป็นรัฐมนตรีแรงงานในอนาคตที่มีจิตใจหัวใจประชาธิปไตยนะครับ เข้าไปตรวจสอบบริษัทมันหน่อยสิวันข้างหน้าเนี่ยที่มันออกมาพูดเนี่ย ที่มันออกมาพูดเนี่ย อันนี้ใคร พักก่อนขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ600กกลหวั่น SME หวั่น SME หวั่น SME ล้มหายนักลงทุนต่างชาติหนี คณะกรรมการภาคร่วมสายวิกจงกลก เบรกค่าแรงขั้นต่ำ600มึงลองใช้ชีวิตอย่างนี้ดูสิมึงลองใช้ชีวิตอย่างนี้ดูวันละ300มึงลองใช้ชีวิตดูมึงลองใช้ชีวิตวันละ600ดูไม่ต้อง300หรอกเดี๋ยวเนี้ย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 ทุกวันเนี้ยเนี่ย8 ธันวาคม 2565มึงลองใช้ชีวิตวันละ600ดูมึงจะอยู่ได้ไหม พระยังอยู่ไม่ได้เลย พระขนาดบิณฑบาตคนมาหากินเนี่ยพระยังอยู่ไม่ได้เลย ไม่ต้องไปทำงานให้มันครับ เอาแบบเข้มๆ เอาแบบเข้มๆ ไม่อยากเห็นคนไทยได้ดีเหรอ ถึงกดกันไว้ขนาดนั้น สภานายจ้าง ยกเหตุผล ค้านค่าแรงขั้นต่ำวัน600วันต้นทุนพุ่ง ยึดแข่งขันรถ มึงลองใช้วันละ600ดู ที่เขาพูดถึงเนี่ยปี 2570 นะครับ 2570 อีก5 ปีข้างหน้า อีก5 ปีข้างหน้าครับ จริงๆมันน่าจะได้มากกว่านั้นอีก ในปีนี้ทำไมพวกมึงยังออกมาดิ้นกัน สภานายจ้าง แล้วทำไมพวกมึงอยู่กันได้ เพราะมึงกดเขาไว้ไงเพราะมึงกดค่าแรงเขาไว้ ภาพปกนี่ยังต้องขอบคุณมติชนนะครับ โทนี่ไล่ประยุทธ์ไปอ่านแคปิตอลถ้ามีปัญญาค่าแรง600สบายมากทุกวันนี้นะครับ พี่น้องรปภ.เนี่ย ที่อยู่ตามตึกเนี่ยที่อยู่ตามตึกเนี่ยที่อยู่ตามตึกมาช่วยโบกรถอะไรเงี้ย วันละ500แล้วครับ วันละ500แล้ว แม่บ้านทำงานงกงกงกเนี่ยทำแม่บ้านที่ดูแลคอนโดผมเห็นมากับตาครับ คนพวกเนี้ย ทำงาน400ตั้งแต่เช้านะแฟนรายการตั้งแต่เช้า ครับ 7 โมงเช้าเนี่ยตื่นไปเห็นเนี่ยเขาทำงานแล้วอะ7 8 8 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ชั่วโมงครับ เอาใหม่เนี่ย10 ชั่วโมงอ่ะเสีย10 ชั่วโมง กินข้าวมื้อหนึ่งก็100แล้วครับยัง100ถูกที่สุดอ่ะ60 70อ่ะ ข้าวขนมน้ำ แล้วเขาต้องดูแลอีกกี่คนเขาต้องมีลูกเนาะ ปากเดียวอยู่ไม่ได้แล้วมึงเอาอะไรมาพูด ปี2570ค่าแรงต้องวันละพันครับ5 ปีข้างหน้า ถ้ามีรัฐบาลดีทำได้ครับ ทำได้จัดสรรได้ผมเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะมึงทำไม่เป็นน่ะ มึงบริหารไม่เป็น อันนี้ ผมไม่ลงรายละเอียดนะ ที่พรรคเพื่อไทยบรรยายผมไม่ลงรายละเอียด ผมเอาแค่ว่าถ้ามึงไปหาไม่ได้ไปเถอะ เอาแค่ประเด็นว่าชีวิต ปัจจุบันเนี่ยอยู่ได้ไหม ของผมวันละพันวันละ1,500ครับแฟนรายการ ต้นทุนในชีวิตผมเนี่ย วันละ1,500กลมๆเลยนะ กลมๆเลยครับ ค่าเช่าคอนโด ค่าเช่าคอนโด ไม่ต้องขี้หมูขี้หมาแล้ววันละ500ครับวันละ500ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเน็ต ต้องมีวันละ200อัพอ่ะ700เข้าไปละ กินข้าวมื้อหนึ่งอ่ะ เอาแบบไหนอ่ะ เซสักวันละ100แล้วกัน อ่ะ มื้อละ100 3รอเข้าไป1,000ละค่าเดินทางอ่ะ ผ่อนรถอ่ะ ดูแลพ่อแม่ล่ะ ดูแลพ่อแม่ล่ะ พวกมึงเอาเปรียบคนอื่นนี่หว่าไอ้ห่า ไม่ต้องไปทำงานให้มันครับ ขอให้มีนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่หัวใจเป็นประชาธิปไตยที่มีความเห็นอกเห็นใจพี่น้องเพื่อร่วมชาติด้วยกัน ถ้ามึงเป็นนายจ้างที่มีความเป็นมนุษย์เนี่ยมึงจะเห็นใจเขา มึงรักชีวิตตัวเองยังไงเขาก็รักชีวิตตัวเองกันมึงอยากได้ดีมึงอยากได้ธุรกิจโตยังไงเขาก็อยากที่มีชีวิตดีเหมือนกัน ผมยังคิดเลยที่พรรคเพื่อไทยเขาพูดเนี่ย มันยังน้อยไปด้วย นี่อีก5 ปีข้างหน้านะครับที่เขาแถลงเนี่ยอีก5 ปีข้างหน้ามึงยังออกมาดีดดิ้นขนาดนี้ ทำไมมึงไม่รักเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเหรอมึงไม่รักประชาชนเหรอ เขาทำธุรกิจให้มึงเติบโตเนี่ย เขาใช้ทุกอย่างนะเว้ย ผมไม่โคตรเกลียดเลย ผมเกลียดพวกนายจ้างผมเกลียดพวกนายทุนอย่างเงี้ย นายทุนดีๆก็มีนะครับ เนี่ยประเทศเราเนี่ยมันจะต้องสอนวิชา ที่ฟินแลนด์ ที่ประเทศในสแกนดิเนเวียเขาเรียนกันก็คือ วิชาอันแรกคือวิชาความเห็นอกเห็นใจครับ empathy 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 สวัสดีครับพี่อดิศักดิ์โอ้ขอบคุณเข้ามาชมฮะ ต้องออกอาวุธใส่พี่ต้องออกอาวุธใส่ต้องออกอาวุธใส่ ต้องออกอาวุธใส่ นี่มาละรัฐมนตรีแรงงาน จวกเพื่อไทยหาแรงค่าแรง600ควรคำนึงถึงหายนะ ชี้มันโยนภาระให้ภาคเอกชน กระทบการลงทุนต่อต่างประเทศแล้วมึงอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม600ผมเชื่อว่า ทุกวันนี้ ทุกอย่างมันขึ้นไปหมดครับ <laughs> ขึ้น อยู่กรุงเทพนะครับแฟนรายการขอโทษเถอะ ขอโทษเถอะครับ ผมเป็นคนหนึ่ง ที่ใช้รถ ผมเป็นคนหนึ่งเนี่ย ผมนี่แหละ เป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถใช้รถไฟฟ้าได้ เพราะมันแพง เพราะมันแพง เข้าเมืองเนี่ยนะครับแฟนรายการนะเข้าไปในเมืองเนี่ยนะ สายสีม่วง BTS ขึ้นลง100 กว่าบาทครับ100 กว่าบาท ไปกลับ150ไปกลับ300ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ เบสิกของชีวิตอะ ถ้ามึงจะเป็น รัฐบาลที่ดีเด็กมึงขีดมาเลย มึงรู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตคนหนึ่งเขาใช้ยังไงเอาขั้นต่ำให้เขาอยู่ในชีวิตได้ เขาพูดถึง5 ปีที่แล้วมึงจะออกมาดีดดิ้นขนาดนี้ สุชาติชมกลิ่น จวก ประเทศไหน ประเทศไหน ไม่อยากมาลงทุนเพราะค่าแรงสูงไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมา เราทำประเทศให้เป็นลักชัวรี่ได้ เก็บแพงๆได้ใครอยากมาเที่ยวประเทศไทยไม่ต้องหรู ทำประเทศได้สร้างภาพลักษณ์ประเทศได้ สร้างภาพลักษณ์ประเทศได้รัฐบาลดีๆทำ branding ประเทศดีๆครับ ไม่ต้องให้คนมาเที่ยว ผู้หญิงเที่ยวกลางคืน ทำให้มาพักผ่อนเก็บแพงๆได้ มันมีวิธีครับ ผมไม่ลงรายละเอียดนะแฟนรายการเนี่ยคุณทักษิณบอก ประยุทธ์ทำฟอร์มมาอ่านหนังสือ ประยุทธ์ทำฟอร์มมาอ่านหนังสือทุย ครูไม่เชื่อหรอกว่ามึงอ่านหนังสือ หนังสือเล่มนี้ผมก็อ่านแล้ว Capital เนี่ยอย่าเรียกว่าอ่านเลย skip อ่านผ่านๆ ทำมาเป็นทำฟอร์มเป็นนักอ่านแหวะ ถ้าเป็นนักอ่านเก่งจริงนะ ไม่ลากประเทศมาขนาดนี้หรอก วันนั้นคุณนิ้งเขาพูดนี่ฮะ ถ้าประเทศเป็นรัฐบาลค่าแรงขั้นต่ำ600ต่อวันเงินเดือน ปริญญาตรี 25,000 รายได้ต่อปี2ไม่ต้องย้ายประเทศเปลี่ยนผู้นำง่ายกว่า คนที่เป็น วิธีคิดทางธุรกิจมาดูเบอร์มาดูพี่อดิศักดิ์ครับพี่อดิศักดิ์ลูกพี่ผม อดีต CEO Nation เห็นด้วยกับการตั้งเป้าปี 2570 อีก 5 ปีค่าแรงขั้นต่ำ600 บาท คำนวณง่ายปรับ 10% จาก 540 จะได้ 570 แต่จะให้ประเทศเศรษฐทำให้เศรษฐกิจไทยต้องโตปีละ 5-7% ครับพี่ จริงๆวันนี้มันควรจะ600ด้วยพี่ มันควรจะ600ด้วย ก็อยากแปลกใจว่าคนที่เดินทางไปต่างประเทศเมื่อวานผมดู ข่าว TNN ช่อง 16 เขาบอกว่ามี แรงงานไทยอยู่ในเกาหลีใต้ 40,000 คน ใน 40,000 คนเนี่ยเป็นอะไรกัน ถ้าใครมีครอบครัวนะเขาจะคิดถึงบ้านขนาดไหน เขาจะคิดถึงลูกเมียขนาดไหน ก็ไหนว่ามึงโฆษณาว่า ประเทศมึงเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองไง คนอื่นประเทศในโลกเนี่ยไฟล์บินเนี่ย บินเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย มึงโฆษณาคนเที่ยวเป็น ล้านล้านคนที่มากินมาเที่ยวมามีความสุขในประเทศไทย แต่พี่น้องเพื่อนร่วมชาติของเรามันต้องไปเอาหากินมามึงภูมิใจเหรอ